มาเทสปืนนะครับ เมื่อกี้ อ่า ตัวหนาสุดไม่น่าเข้าครับ อันนี้มันจะประมาณสิบมิล เดี๋ยวมาเทสตัวนี้ ข้างๆกัน ข้างๆอยู่ประมาณหกมิลนะครับ หกเจ็ดมิลประมาณ นี่ครับ ทะลุ แรงจริง ถ้าพวก พวกนี้สามมิลสองนี่สบายแน่นอนครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้
ยังไม่ได้ปรับนะ
อันนี้ผมเอาไว้ เอาหัวไม่ได้เอาหัวจมนะครับ เอาไว้ตรงกลาง นี่ครับ อันนี้เป็นเหล็กบีมนะครับ ประมาณสี่นิ้ว สี่คูณหกครับ หนึ่งร้อยคูณร้อยห้าสิบนะครับ H beam มิดเลยนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวช่วงหนา สิบมิลไม่ทะลุนะครับ แต่เกือบๆแล้วผมว่า <laughs> ใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเพิ่งได้มาจากพี่ จากพี่ที่ที่เชียงใหม่ครับ <laughs> ก็ถือว่าแปลกตาดี ใช้ได้ครับ ใช้งานดี โอเคเลย <coughs> หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ชั่งให้ดูว่ากี่กิโล
นี่น้ำมันอะไร
ก็ถือว่าโอเคอยู่เลย ก็มีดอกมาให้สองพันนะครับ แก๊สสองกระป๋อง ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าหกมิลทะลุก็สามพวกสามมิลพวกอะไรพวกนี้ เด็กๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ ถ้าเหล็กทะลุไม่ต้องถามถึงเรื่องปูนนะครับ <laughs> ผ่านแน่นอน ประมาณนี้นะครับ